คงเมื่อยจะนั่งแต่จะนั่งแต่แบบ โอ้ยต้องค่อยๆนั่งเดี๋ยวน้องตกใช่ไหมลูกเดี๋ยวน้องตกเอาค่อยๆนั่ง ดีมากครับ ค่อยๆนั่งเลยโอ้มันเมื่อยใช่ไหมครับ ก็เข้าแต่ก็เข้าใจเนาะเดี๋ยวน้องตกใช่ไหมลูกเดี๋ยวค่อยๆนั่งใช่ไหม เฮ้ยลักกี้เอ้ย เดนิสชอบไหม เออเออเออจะล่วงน้องจะล่วงลูกกี้อยู่เฉยๆลักกี้อยู่เฉยๆลูกน้องจะล่วง เออ